เฮ้เรามาอ่านหนังสือกันดีกว่า ไหนเรามาอ่านกันสิฮัลโหลโอปป้า มะลิมีน้องร่วมท้องเดียวกัน เจ้ากะทินั้นคือชื่อน้องชาย กะทิซุกซนหรือค้นวุ่นวาย ข้าวของกระจายเสียหายก็มีนี่ไง น้องชายชื่อกะทิซุกซนเหลือเกิน เอ้เฮ วันหนึ่งแอบเห็นของเล่นของพี่ ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้ถูกใจ หยิบจับขึ้นดู อยากรู้ข้างในว่ามีอะไร ดึงให้แยกกัน เย้ เฮ้ ดึงแขนดึงตัวดึงหัวหลุดพลันมะลิมาทันแย่งกันไปแย่งกันมา มะลิผลักน้องหงายท้องชนฝากะทิร้องจ้าแม่จ๋าช่วยที แม่เห็นน้องร้องรีบมาเร็วรีบ เดี๋ยวแม่จะตี ที่พี่รังแก มะลิน้อยใจในคำพูดแม่ วิ่งร้องไห้แง หนีแม่ออกมา แง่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  พอเห็นลูกน้อยเศร้าสร้อยหนักหนา จึงปลอบลูกว่า ลูกอย่าน้อยใจเลยนะ เมื่อหนูยังเล็กยังเล็กเยาว์วัย แม่รักห่วงใยอย่างนี้เหมือนกัน ซุกซนเป็นแผล แม่คอยปลอบขวัญ เป่าแผลหายพลัน เรียกขวัญกลับมา มะลิคิดตาม ยิ้มทั้งน้ำตา อ้อมกอดแม่จ๋า หนูซึ้งตรึงใจ เน่ กอดกอดนะคะ เดี๋ยวต่อแล้ว แม่คงรักน้องเหมือนแม่รักหนู มะลิใจฟู ยิ้มออกมาได้ น้องเล่นของพัง พี่ให้อภัยแม่แสนชื่นใจ ลูกน่ารักจริง จบแล้วตบมือค่ะปะแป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 ะ ฮัลโหลสู้สู้ ไปไหน นี่น่ารักหรือเปล่า อันนี้คือลูกหมีนะคะ ไหนพ่อหมีอยู่ไหน หอมพ่อหมีหน่อยเนี่ยพ่อหมีของแม่อยู่นี่เองแหละ พ่อหมีของแม่น่ารักจังเลย รักด้วยได้ไหม ปากแตกเหรอ ปากแตก3 รอบแล้วบีบีอ่ะ ยี่แก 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 ไหนพ่อหมีไหนรักพ่อหมีเหมือนแม่เปล่า รักเปล่า พ่อหมีเซมี่อุดอุด ไม่มีเกมมี่อุดอุด
หนูกับข้าวมาแล้ว
สั่งอะไรอีก คุณจ่ายไป 15,000
สั่งมา3-4 อย่างเอง
กี่แกแล้วเหรอ ดึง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  ดึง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  อ๋อชอบความรุนแรงนะ กัดเลยกัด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 